แล้วถามว่าไอ้งานที่เขาทำไมต้องอยากมาเนี่ย เอาก็ค่าตอบแทนเสนอมาสูงนี่นา
12,000 บาท 4 วันนี่ก็โอ้ยเท่าไหร่แล้วอะ
ใช่ไหม
50,000 60,000แล้วอะ
เขาก็เลยรู้สึกว่ามันน่ามาแต่ทีนี้กระแสโซเชียลจีนนะคะเขาว่าบ้านเราว่าเฮ้ยเป็นทางผ่านอาชญากรรมหรือเปล่าหรือเขาชื่นชมยังไงดิฉันมีโอกาสได้สัมภาษณ์ก่อนในเบื้องต้นลองคุยในข้อมูลอีกแง่หนึ่งนะคะจากคุณจอนนี่แอดมินเพจลุยจีนค่ะ
คุณจอนนี่แอดมินเพจลุยจีนนะคะ ตอนนี้เท่าที่ติดตามข่าวของซิงซิงอะค่ะ
ครับครับ อืม
กระแสในที่จีนเป็นยังไงบ้างคะ พูดถึง
ก็กระแสที่จีนที่ถ้าพูดถึงตอนนี้แหละก็ส่วนหนึ่งแหละเขาก็ต้องแสดงความยินดีนั่นแหละนะครับที่แบบสามารถช่วยเหลือคนจีนออกมาได้อะไรเขาก็ดีใจกันนะแต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะก็ เท่าที่ไปดูในคอมเมนต์นะก็ 70-80%นั่นแหละก็ยังพูดว่าเรื่องแบบเมืองไทยไม่ปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะเขามองว่าไทยไม่ปลอดภัยยังไงบ้างคะที่เขาวิจารณ์กัน
ก็คือในมุมที่ว่าก็มีข่าวเรื่องของเขาเรียกว่าคนหายตัวไปบ่อยๆนะครับหรือว่าเรื่องของพวกธุรกิจสีเทาอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะ นะฮะ
ค้ามนุษย์ คอลเซ็นเตอร์
ใช่ใช่คือมันก็มีทั้งข่าวจริงมีทั้ง fake news อะไรผสมกันไปอะนะฮะ
แล้วตอนนี้เขาพูดถึงคำให้การของซิงซิงเขาเชื่อไหมคะ
ถ้าในมุมของที่คำให้การที่ว่าที่จริงๆเขาบอกเล่าเหตุการณ์ อะไร1 2 3 4เลยนะครับที่ว่าเขาโดนหลอกมายังไงหรืออะไรเงี้ยตรงเนี้ยส่วนใหญ่เขาเชื่อกันนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าตัวหลักด้วยตัวหลักฐานของแฟนสาวซิงซิงที่เขา
อืม
ทำนำเสนอออกมานะครับ ก็คือทำได้ค่อนข้างดี นะทำได้ค่อนข้างดีทำได้ค่อนข้างละเอียดนะฮะมีการแบบว่าลำดับไทม์ไลน์อะไรต่างๆแล้วก็มีพวกแคปแชทบทสนทนาต่างๆใน
โอ้
WeChat ก็ดีหรือว่าที่ซิงซิงเขาไปคุยกับทางคนที่หลอกเขาอะนะฮะ
ค่ะ คุณจอนนี่ติดตามเรื่องพวกเนี้ยทำไมเขาถึงใช้ดาราทำไมดาราถึงตกเป็นเหยื่อคะ
ครับ อืม ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ดารามันก็มีเขาเรียกว่าคือมันเขาก็หลอกทั้งแบบคนจีนในหลากหลายวงการดีกว่านะฮะ
แสดงว่าเขาไม่สนว่าจะอาชีพไหนมันหลอกหมดถูกไหม
ใช่ก็คือเหมือนว่ามันก็เหมือนเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งครับคุณติดดีว่าเขาแค่หลอกคนเข้าไปได้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีการเรื่องของการกินหัวคิวแล้วก็เอาคนมาทำงานเพื่อหาเงินอะไรเงี้ยผมไปดูพวกข้อมูลเชิงลึกของเขาอะนะมันก็มีคนบอกว่ามันก็มีคนมาแฉว่าไอ้คนที่มาหลอกเขาเนี่ยจริงๆก็เป็นคนที่เคยทำงานอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยแหละ
อืม อ๋อแล้วไปร่วมแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้
ครับแต่เหมือนก็ว่าก็มีคนมาขุดประวัติของคนเนี้ยนะครับของคนที่แซ่เหยียนคนเนี้ยนะครับที่หลอกตัวซิงซิงไปนะฮะเขาก็บอกว่าคนเนี้ยช่วงพฤติกรรม 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการแบบทักไปขอยืมเงินคนค่อนข้างเยอะ
อืม
อันนี้เป็นข้อมูลเท่าที่แบบไปขุดมาได้นะฮะ
อืมอืม
ทีนี้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าไอคุณเหยียนคนนี้เองก็ตอนนี้ก็อาจจะไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของแก๊งนี้ด้วยแล้วหรือเปล่าเขาก็เลยใช้ทักษะที่เขามีเนี่ยในการหลอกคนเพื่อให้เข้าไปในองค์กร
โอ
นะฮะแต่ใดๆใดๆก็แล้วแต่คุณจิตดีก็คือมันที่ต้องการจะสื่อก็คือบอกว่าในตัวแก๊งพวกนี้เองนะฮะแก๊งพวกนี้เองเขาก็มีคนที่แบบเป็นสมาชิกจากหลากหลายสาขาอาชีพ
้
ละกันแต่ก็มีจำนวนหนึ่งนะจำนวนหนึ่งที่แบบว่าบางทีพวกแก๊งพวกเนี้ยจับตัวไปเสร็จก็มาเรียกค่าไถ่แล้วก็พอดีจ่ายตังค์แล้วก็คืนตัวคน
อ๋อแบบนี้ก็มี
ครับก็มีแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนน้อย
กรณีซิงซิงเนี่ยคือ ยังไม่ถึงขั้นถูกทำร้ายร่างกายใช่ไหมคะ
ซึ่งเท่าที่ซิงซิงเขาให้การมาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการทำร้ายอะไรที่รุนแรง
อืมอืม
อาจจะเป็นแค่การแบบว่าจับไปโกนผมเพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนมันเป็นลักษณะของแบบน่าจะเป็นขั้นตอนของการ training คนที่เข้ามาใหม่
อืม
เท่าที่แบบดูจากที่ในสื่อจีนเขาแบบมีคนมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าจากคำบอกเล่าของคนที่เคยหนีออกมาได้นะมันก็มี
ค่ะทำไมถึงออกมาได้เพราะซิงซิงให้การบอกว่ายังมีอีก50คนอยู่ในนั้นหรือว่าทางการ
ไม่เรียกว่าหนีออกมาเรียกว่าทางการเข้าไปช่วยเหลือดีกว่า
เข้าไปช่วยเหลือแต่คนอื่นๆล่ะเคสอื่นๆล่ะคือเข้าไปช่วยทำไมไม่ช่วยทั้งหมดนึกออกไหมคะทำไมช่วยซิงซิงคนเดียวเออแปลกใจไหม้
ใช่ เข้าใจเข้าใจ ก็อันนี ก็มันก็เป็น question นั่นแหละครับมันก็เป็นคำถามที่เขาเรียกว่าทางคนจีนเขาก็ตั้งคำถามประเด็นนี้เหมือนกัน นะฮะว่าว่าทำไมแบบเหมือนจะช่วยเฉพาะแบบเคสที่แบบได้รับความสนใจเหรอหรืออะไรเงี้ย
อืม โอเคมีมุมไหนอีกไหมคะที่ในเชิงลึกอะค่ะที่คุณจอนนี่ได้มา
มุมเชิงลึกเหรอก็ตอนนี้เอาจริงๆก็ ประชาชนจีนชาวเน็ตจีนส่วนหนึ่งนะเขาก็เรียกร้องว่าแบบ ไม่อยากให้แบบเคสจริงๆเป็นแบบเคสกรณีพิเศษอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะให้แบบรัฐบาลแบบ ให้ความใส่ใจกับการแบบดูแลแบบพวกชาวจีนที่หายตัวไปอะไรด้วยเหมือนกันนะฮะ
อืม
โหนี่ได้คุยกับแอดมินเพจลุยจีนคุณจอนนี่ไปแล้วได้หลายมุมมองมากเลยนะครับและคำถามเหมือนกันเลยก็คือว่าทำไมช่วยคนเดียวอะ
อืม
แล้วอีก60คนอะตอนนี้มันเป็น60เลยนะ60คนที่เหลืออยู่ทำไมไม่ช่วยให้หมดล่ะอีกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะได้ไม่ต้องไปหลอกคนอื่นแล้วก็เป็นวัฏจักรวงเวียนแบบนี้ต่ออีก
อืม อืม เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้คือซิงซิงเนี่ยนะครับผลออกมาแล้วว่าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะนานาชาติเองก็จับตามองอยู่นะครับว่าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์เนี่ยโอ้โหจะทำยังไงให้มันหมดไปได้
ค่ะ
มันส่งผลกระทบถึงไทยด้วย
อืม
จะปราบหมดไหมอะคอลเซ็นเตอร์
นั่นนะสิยากอ่ะคุณผู้ชมแล้วบางคนเนี่ยคือบางทีมันใช้วิธีอย่างที่เมื่อกี้คุณจอนนี่บอกเลยว่ามันมีคนตกเป็นเหยื่อวิศวะก็มีหมอก็มีดาราผู้กำกับอะไรคือเหมือนหลวมตัวเข้าไปแล้วต้องไปร่วมแก๊งกับมันอ่ะ
ดาราก็มี โอ้โห
แล้วก็หลอกคนมาเรื่อยๆแบบเนี้ยคุณผู้ชม
ครับ เห็นบอกมีดาราจีนอีกหลายคนประมาณสัก4คนได้ 4คนที่โดนแบบนี้โอ้โหโดนหลอกไปนะครับนี่ฮะเดี๋ยวให้ดู
4 คนเลยค่ะ แต่บาง คนไหวตัวทันไง ไหวตัวทัน
อ๋อนี่
นี่เติ้งโหย่รู้ตัวก่อนถูกหลอกอันนี้ก็คือมันทำแม่งทำแม่งแล้วนะคะอีกคนนึงฝานหูแอบอ้างชื่อผู้กำกับไทยหลอกไปทำงานคล้ายๆกับซิงซิงเลยค่ะ
ครับ อ๋อ เออ
แล้วก็ลีต้าจิวเดินทางมาถึงไทยแล้วแต่เอาตัวรอดหนีกลับมาได้ไม่ได้ข้ามแดนไปเหมือนซิงซิงนะคนนี้นะส่วนอีกคนหนึ่งพี่กล้า
ครับ เดี๋ยวก่อนมันตัวหนังสือมันเล็กสีป๋อชุน
ไหน สีป๋อชุน
ครับผม
โอ้
ปี 2023 โอ้โหนี่เป็น100 วันเลยนะถูกจับไว้อ่ะโอ้แล้วก็เรียกค่าไถ่ประมาณ3,100,000 บาท
โอ้โห
เอ้ยหรือ 31 ล้านบาทขอดูใกล้ๆก่อนฮะ
3,100,000
อ๋อ3,100,000 บาทฮะ
เออ
มันจะหมดไปไหมอ่ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะว่าเนี่ยฮะฐานแต่ละที่แต่ละอันของมันอยู่ต่างประเทศแล้วตึกมันค่อนข้างที่จะใหญ่โตมากเดี๋ยวสอบถามท่านนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจสอบสวนสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1นะครับสวัสดีครับท่านครับ
ท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องต้นกล้าและคุณกิตติครับ
เนี่ยทีเนี้ยคุณผู้ชม ท่านคะแล้วคราวนี้คนไทยเนี่ยเราไปร่วมขบวนการกับเขาเนี่ยเท่าที่ข้อมูลมีอยู่ในมือเยอะไหมคะ
ครับ อย่างนี้ฮะส่วนใหญ่เวลาไปแล้วกลับมาก็บอกโดนค้าเกี่ยวกับเรื่องโดนบังคับขู่เข็นไป
ครับ
แต่ก็ส่วนมากเหมือนกันที่สมัครใจไปทำงานฝั่งนู้นเ
ราย
นั่นไง
พราะด้วยเงินเดือนเยอะ
ได้ดีเหรอคะ
เอ้าเหรอ
อ๋อ
มีครับไม่ใช่ว่าโดนบังคับไปทำนะแล้วก็มีพวกที่สมัครใจ
เต็มใจไปก็มี
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่ะแล้วข่าวอย่างที่
สมัครใจเพราะอะไรฮะ
ค่ะแล้วข่าวอย่างที่ทรมานนะคะถูกทรมานพวกนั้นล่ะ
ครับผม มันก็มีส่วนหนึ่งนะครับมีส่วนหนึ่งแต่ส่วน
ครับ
ไม่น้อยที่สมัครใจไปเป็น ลูกผู้ร่วมกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์
โอ
ที่ตำร้วจสท.1ที่ผมไปจับมานะครับแล้วก็มีหมายต่างๆพอหลบพอเสร็จแล้วเข้ามาเมืองไทยเราก็ดำเนินการจับกุมได้นั่นคือผู้ร่วมขบวนการเลยนะ
ครับ อืมฮะ
ไม่ใช่บัญชีม้า
โอ้โหเต็มใจไป
ไม่ใช่เป็นร่วมกระบวนการคนหนึ่งของคอลเซ็นเตอร์
ครับค่าตอบแทนแต่ละครั้งเนี่ยเขาเปิดเผยตัวเลขมาไหมครับร่วมขบวนการครั้งหนึ่ง
อ๋อมีครับ มีครับอย่างสายหนึ่งเนี่ยประมาณ 5-6 หมื่นนะเขาได้
หุย
โอ้
รายได้ต่อเดือน
โห
ส่วนสายสองหลอกเป็นตำรวจวิดีโอคอลได้เป็นแสนต่อเดือน
โห
นี่ฮะ คุณได้เนี่ยแต่ว่าประชาชนเราเสียหายนะครับคนไทยเราเสียหายเพราะคุณไปขายชาติอยู่นู่นไง
อืม
โอ
หนักมาก
นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเวลากลับมาเนี่ยโทษมันถึงหนักเพราะคุณไม่ใช่บัญชีม้าคุณมีการไปสแกนใบหน้า
้ อ่าอ่า
อืม
ฝั่งนู้น
อืมครับ
ค่ะ
นะครับแล้วคุณก็ยังมาบอกว่าเป็นโดนบังคับ จริงหรือเปล่าก็ต้องมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าโดนบังคับไปจะไปทำงานอีกแบบหนึ่งแต่เป็น
ครับ
call center
ครับ
มันใช่หรือเปล่า
อืม
อืม
นะครับแต่จากการที่ผมมีการจับกุมมาก็ส่วนใหญ่ไปทำงานฝั่งนู้นคือตั้งใจเลยมีรถตู้มารับเลยแล้วก็ไปฝั่งนู้นเลยนะครับแล้วก็ทำงานเก่งขึ้นเก่งขึ้นจากสายหนึ่งกลายเป็นสายสองอย่างเงี้ยครับครับผม
โอ้ย โอ้โห อืมฮะ มีทุกทาง อืม โอ้โห อ้าวงั้นทิ้งท้ายนะครับท่าน ฝากบอกคนไทยต้องสร้างภูมิคุ้มกันตนเอง อย่ามัวแต่โทษว่าตำรวจไม่ทำงาน หรือแบบเอ้ยมันมีช่องโหว่อะไรทำไมไม่ทำสักทีอะไรเงี้ย ฝากบอกคนไทยหน่อยครับ
ครับ ครับสามคำที่ผมเคยบอกให้ฟังก็คือว่าไม่เชื่อ
ครับ
และต้องไม่รีบและไม่โอน
ครับ
ไม่โหลดลิงก์นอก
อ่า
App Store และ Play Store และจำง่ายๆนะครับ
อ่า ครับ
เบอร์ด่วน AOC ซึ่งรัฐบาลตั้งขึ้นมาเนี่ย Anti Online Scam Operation Center หรือ AOC
ครับ
1441 เป็นเบอร์ด่วนในการจะระงับบัญชีได้เร็วขึ้น
อืม
จะแจ้งความแจ้งเบาะแสต่างๆ
ครับ
ท่านโทรเบอร์นี้ทั้งประเทศ จะอยู่ซอยไหนตำบลไหนของอำเภอไหน
ได้เลย
1441 ของกระทรวงดีซึ่งรัฐบาลกำกับดูแลกับตำรวจไซเบอร์ครับผม
ครับโอเคขอบคุณมากนะครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนแล้วก็1441จำให้ได้ขึ้นใจเลยอืม
ครับผมครับผม
อืม